ไทยยืนยันปกป้องอธิปไตย ท่ามกลางเกมสื่อจากฝั่งกัมพูชา ศึกชายแดน หรือศึกภาพลักษณ์ ใครกำลังเล่นบทเหยื่อ สวัสดีครับ นี่คือ PT Story ข่าวจริง เข้มข้น รู้ก่อนใคร วันนี้สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาไม่ได้ร้อนแค่ในพื้นที่ แต่ร้อนถึงเวทีโลก ฝั่งกัมพูชาออกมาส่งสารถึงประชาคมโลก ย้ำภาพตัวเองว่าเป็นประเทศเล็ก อ่อนน้อม และไม่ต้องการสงคราม แต่คำถามคือ ถ้าไม่ต้องการความตึงเครียด แล้วเหตุใดพื้นที่แนวชายแดนจึงยังเต็มไปด้วยแรงกดดันและความไม่ชัดเจน ฝ่ายไทยยืนยันชัด ทุกการเคลื่อนไหวของทหารคือการปกป้องอธิปไตย ไม่ใช่การรุกราน ไม่ใช่การยั่วยุ และไม่ใช่การขยายความขัดแย้ง นี่จึงไม่ใช่แค่ศึกชายแดน แต่มันคือศึกความจริงกับคำอธิบาย ศึกที่โลกต้องตัดสินจากการกระทำ ไม่ใช่แค่คำพูด และสุดท้าย ใครจริง ใครเล่นบทเหยื่อ ประชาคมโลกกำลังจับตาอยู่ คุณผู้ชมคิดอย่างไรกับประเด็นนี้ คอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้ครับ อย่าลืมกดติดตามไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวถัดไป นี่คือ PT Story สวัสดีครับ